วัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะก็เข้ากลางเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ แต่คลิปนี้ก็ถ่ายตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองพฤษภานะคะ ถ่ายไว้แล้วยังไม่มีเวลาลงให้เพื่อนๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็รวมคลิปนะคะ ก็คือตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเลยนะคะ ก็วันนี้ตื่นเช้ามาก็เช่นเคยนะคะ มีหลายๆคนบอกว่าอยากจะเห็น Arisa นะคะ ได้ทำอาหารบ้างนะคะ ก็วันนี้ก็ตื่นมานะคะ ก็ตั้งกล้องถ่ายคลิปทำอาหารนะคะ ก็เป็นอาหารเช้าง่ายๆค่ะ ของลูกกับสามีเช่นเคยนะคะ ตอนนี้นะคะที่ญี่ปุ่นก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ทุกคนนะคะเป็นบางภาคบางส่วนนะคะ อย่าง Arisa ก็อยู่แถวมิยางิเซนไดก็ช่วงนี้นะคะ ก็จะเริ่มแบบว่าไถนานะคะ ทำนากันในช่วงกลางเดือนพฤษภาเริ่มแบบว่าหลายๆที่เริ่มปลูกข้าวเสร็จแล้วนะคะ แต่บางที่ก็จะเป็นแบบว่าเพิ่งเริ่มไถนาแล้วแต่ทุกคนที่ว่างเนาะ ส่วนมากนะคะ ทุกคนไม่ได้ทำอาชีพแบบทำนาเลยนะคะ ทุกคนก็ทำงานบริษัทปกติ ทำงานปกติหลังจากนั้นที่ทุกคนอย่างเช่นมันจะมีวันหยุดนะคะ วันเอ่อ โก โกลเด้นวีคนะคะ หรือวันสีทองของญี่ปุ่นนะคะ วัน วันหยุดยาวก็คือประมาณหนึ่งอาทิตย์ประมาณนี้นะคะ บางโรงงานก็อาทิตย์หนึ่ง บางโรงงานก็สิบวันนะคะ บางโรงงานก็สี่วันแล้วแต่นะคะ แต่ว่าโดยปกติก็สามีก็จะหยุดประมาณเจ็ดวันนะคะ นี่ก็วันนี้ก็ Arisa ประมาณวันที่สามนะคะ ก็มาทำ มาช่วยเขาทำนานะคะ จริงนาของเราเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำเอง ให้เขาทำให้นะคะ ถึงเวลาเขาก็จะเอาข้าวมาให้ แล้วก็ส่วนที่เหลือเขาก็จะเอาเป็นส่วนแบ่งของเขานั่นเองนะคะ ก็คือเป็นที่นาเราแต่เราไม่ทำเอง โดยที่เราไม่ต้องไถดิน ไม่ต้องตัดหญ้า ไม่ต้องดูแล เขาจะทำให้หมด แต่ว่าคือแบบปีที่แล้ว Arisa ก็สัญญาว่าจะ เอ้ย อยากจะไปเรียนรู้กับเขานะคะ อยากจะไปลองทำนาญี่ปุ่นยังไง แต่ปีที่แล้ว Arisa เอ่อ ข้อเท้าพลิกนะคะ เดินไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไปช่วยเขานะคะ ปีนี้ก็เลยไม่ได้บอกเขานะคะ พอเขามาปุ๊บก็รีบใส่เสื้อผ้าถอดรองเท้า ใส่รองเท้านะคะ วิ่งไปหาเขาเลยบอกว่าขอ ขอช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกไม่เป็นไรไม่ต้องช่วยมันร้อนนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ตามภาษาคนญี่ปุ่นเขาขี้เกรงใจนะคะ ต้นที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นต้นกล้าของข้าวนะคะ เขาจะเพาะต้นกล้าแล้วก็เอาใส่มันจะมีกระบะนะคะ แล้วก็มาใส่รถไถนาอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนไม่ได้ใช้คนนะคะ ใช้รถหมดนะคะ ทั้งหมดเลยนะ แต่ว่ามันค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงนะคะ ถ้าทำนาที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้เหมือนเหมือนบ้านเราก็แพงเหมือนกันเนาะ แต่ที่นี่ทั้งน้ำมันทั้งปุ๋ยในดินทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องดูแลแบบดี เพราะว่าต้นหญ้าเอยแมลงก็เยอะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ดอกไม้ต้นไม้ก็ออกเต็มเลยนะคะ ก็หลังจากประมาณสามวันนะคะ ก็ช่วยเขาประมาณสามวัน หลังจากนั้นก็เราก็จะมีกิจกรรมของเรานะคะ ต้องทำนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงงานเทศกาลต่างๆก็เยอะ Arisa ก็ได้ไปแบบต้องดูลูก ต้องพาลูกไปตีกลองออกงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีเวนต์ต่างๆ แล้วก็สวนผักของตัวเองอีกนะคะ แล้วก็ฝนตกด้วยนะคะ วันนี้นี่คือเมล็ดผักที่เพาะไว้นะคะ อันนี้เป็นผักสามสี่สีนะคะ แล้วก็ดอกไม้ของเราค่ะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ คือแบบว่าบางวันน่ะ ช่วงนี้แบบโอ้โหลมปีนี้นะคะ แรงมากๆโดยที่ว่าคนข้างบ้านนะคะ เขาตัดต้นไม้ใหญ่ออกนะคะ ตอนแรก คือบ้านเรามันเป็นที่โล่งๆอยู่แล้วนะคะ ทีเนี้ยแล้วพอคนข้างบ้านนะคะ เขาตัดต้นไม้ออกลมก็จะแรงปกติ แล้วก็พอทำนาเสร็จนะคะ Arisa ก็นะคะ บอกกับเขาว่าอยากกินแกงเขียวหวานไหมนะคะ เขาก็อุ๊ยอยากลองกินอะไรอย่างงี้นะคะ Arisa ก็เลยไปซื้อกะทิที่อีออนนะคะ แล้วก็มาทำแกงเขียวหวานใส่หน่อไม้ แล้วก็เอาไปให้คุณป้าที่เขาทำนาให้เรานะคะ บ้านเขาใหญ่ทั้งรวยทั้งใหญ่นะคะ เขามีลูกชายทั้งสามคนค่ะ แต่ว่า อีกคนนึงเขายังไม่ได้แต่งงานนะคะ แต่ว่า เขารวยแต่เขาขยันมากๆเลยนะคะ ลืมบอกไปเลยนะคะ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ที่ Arisa ดึงหัวขึ้นมามันคือกระเทียมโทนนะคะ ที่มันออกเองข้างนานะคะ แล้วก็ เราสามารถไปเก็บได้ที่อยู่ข้างนา แต่ริมถนนเนี่ยมันจะมีสุนัขมาเดินมาฉี่อะไรเงี้ยไม่ควรเก็บนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นผักสลัดที่ Arisa ปลูกไว้นะคะ วันนี้ก็เก็บผักสลัดเพราะว่าอันนี้ปลูกไว้ตั้งนานนะคะ เพราะหน้าร้อนมันจะไม่อร่อยนะคะ มันรสชาติมันจะขมเนาะ ก็เลยจะเดี๋ยวจะรื้อให้หมดนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ Arisa จะต้องปลูกพริกปลูกมะเขือนะคะ ตามฤดูกาล วันนี้ก็เป็นพอวันหยุดนะคะ Arisa ก็จะมีเพื่อนๆของสามีนะคะ มาปาร์ตี้ที่บ้านก็ทำบาร์บีคิวกันนะคะ ยามเย็นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ถ่ายหลายๆวันรวมกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ อันนี้คือเป็นกลางเดือนแล้วนะคะ อันเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบว่าต้นเดือน กลางเดือนก็สิบกว่าแล้วนะคะ ก็ดอกไม้ในสวนของเราก็เริ่มบานนะคะ ในข้าวที่เราปลูกในนาผ่านไปประมาณ อาทิตย์กว่านะคะ เขาก็จะเริ่มตั้งขึ้นมา เริ่มแข็งแรงนะคะ เริ่มเห็นแบบเขาชี้ขึ้นมาอย่างสวยงาม รอให้เขาสูงอีกนิดก็จะสวยมากๆเลยนะคะ ดอกไม้เอ่ย ต้นหญ้าเอ่ยนะคะ ธรรมชาติสิ่งต่างๆ จะเปลี่ยนไปไวมากๆนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ พอ หิมะตกหิมะหยุดตกแค่อาทิตย์เดียวนะคะ หยุดก็คือหยุดเข้าสู่ฤดูร้อน ต้นหญ้านะคะ ดอกไม้ต้นไม้ก็จะแบบผลิบานออกมานะคะ ถั่วลันเตาที่เราปลูกนะคะ ก็เก็บกินได้หลายรอบ แล้วก็เอาไปคุณแม่นะคะ ก็เอาไปขายที่ซูเปอร์เยอะมาก แล้วก็ดอกไม้ที่ ปลูกไว้ปีที่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็บานออกมาสวยนะคะ พอถึงเวลาเขาก็บานเองนะคะ หน้าหนาวเขาก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงดินนี่แหละ พอถึงเวลาหน้าร้อนฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็จะออกใบออกอะไรมานะคะ อันที่เห็นนี่คือตรงนี้คือแบล็คเบอร์รี่นะคะ แล้วก็จะมีลูกหม่อน ดอกไม้ต่างๆนะคะ ก็นี่จะเป็นถั่วปากอ้านะคะ แล้ววันนี้ Arisa ก็จะปลูกพริกนะคะ จะลงต้นพริกหนุ่ม พริกหยวกนะคะ พริกอ่า พริกยาวๆค่ะ พริกต่างๆเลยประมาณ เจ็ดแปด สายพันธุ์นะคะ แล้วก็ พริก super hot นะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ พริกจินดา พริกขี้หนูนะคะ พริกกะเหรี่ยง พริกหลากหลายสี พริกเหลืองนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ปลูกต้นมะระหรือว่า อ่า ไม่ใช่มะระแบบนั้นนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไซโยเต้ หรือว่า อ่า ฟัก ยอดฟักแมวนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศสวนประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะต้องลงเสาของต้นพริก เพราะว่าลมมันแรงนะคะ จะลงต้นพริกแล้วก็เอาเสาไปปักๆ แล้วก็ต้องใช้เชือกฟางมัดนะคะ ก็ทำกันยุ่งมากๆนะคะ อันนี้คือเป็นตอนเย็นนะคะ ประมาณสี่โมงกว่า เพราะว่าตั้งแต่กลางคืนนะคะ วันก่อนก็คือจะมีแขกมานอนที่บ้าน พอแขกกลับบ่ายๆนะคะ เราก็ไปทำสวนกัน วันนี้เห็นไหมคะ ลมแรงมากๆ คลื่นนี้คือที่เห็นคือในนานะคะ ไม่ใช่ทะเลนะคะ ส่วนดอกอันนี้สวยมาก เรามาช้าไป ปกติมันจะเต็มเลยนะคะ แล้วก็ดอกบัวเล็กๆก็บานแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสวนสาธารณะ พาลูกมาเดินเล่นประมาณตอนเช้าๆค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ดอกไม้อันนี้ช่วงนี้ก็จะบานเต็ม ส่วนมากญี่ปุ่นเขาจะปลูกเป็นแบบทางเดินหรือว่าข้างรั้วนั่นเองค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นโมเมนจินะคะ นี่คือดอกหญ้านะคะ แต่สวยชอบมากๆ ลมก็แรงนะคะ วันที่ สิบสาม นะคะ ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ตกแบบไม่หยุดเลยจนถึงตอนเย็น ตกตั้งแต่ตีสามนะคะ จนถึงประมาณเกือบๆหนึ่งทุ่มค่ะ ฝนตกแต่เช้าเลยวัน แล้วก็ต้องไปทำงานด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยแบบโอ้รีบถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ดอกไม้อันนี้สวยมากๆ แล้วบรรยากาศแบบเย็นๆนะคะ แล้วก็เสียงกบเสียงเขียดนะคะ เต็มเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือดอกไม้ มันคล้ายๆดอกโบตัน จะ จะมีอีกชื่อนึงนะคะ มันไม่ใช่โบตันนะ ชื่ออะไร ชื่อญี่ปุ่นนะคะ ยาวๆนะ จำไม่ได้นะคะ แต่มันสวยมากๆเลยนะคะ นี่คือสวนดอกไม้ในสวนของเราเองนะคะ แล้วก็ดอกกุหลาบนะคะ ที่ปลูกไว้ปีที่แล้วช่วงเมษาวันเกิดของ Arisa เนาะ ก็ปีนี้เราก็จะได้ชมดอกดอกของเขาแบบสวยๆนะคะ นี่คือต้นพริกกะเพราที่ปลูกไว้ แต่ยังไม่ทันได้เอาต้นฟางข้าวมาคลุม เพราะว่าปีนี้ตั้งใจว่าจะคลุมพลาสติกให้น้อยที่สุดนะคะ เพราะไม่อยากจะใช้พลาสติกในสวนเยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นค่ำคืนให้เพื่อนๆได้ยินเสียงกบเสียงเขียด แล้วก็เห็นดวงดาวดวงเดือนยามค่ำคืนนะคะ นี่คือบรรยากาศในบ้านชนบทของ Arisa เองนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่วงนี้ก็คลิปอาจจะช้าช้ามากๆเลยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกการกดแชร์ ทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่ แล้วก็การพากย์เสียงในวันนี้อาจจะแบบเสียงแหบๆหอบๆ เพราะว่าไม่สบายนะคะ เจ็บคอด้วยนะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ